อ เนี่ยถ่ายวิดีโอ อ่ะ เดี๋ยวดู มองไม่เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือการแปรงฟันนะคะ ขั้นแรก ถึงฟันล่าง ทางซ้าย แล้วก็ขยับมาทางขวา
เอ้ยอะไรอ่ะ
อ่า ต่อไปเป็นฟันบนนะคะ ฟันบนซ้าย ฟันกราม อืม ฟันบน ฟันกรามขวานะคะ อ่า
<laughs> เจ๋งอ่ะ
แล้วก็ต้อง แหวกกระพุ้งแก้ม ให้แปรงฟันข้างๆ เพื่อจะได้สะอาดนะคะ อ่า แล้วก็แหวกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหมือนกัน เพราะว่าแปรงไม่สะอาดบริเวณนี้
<laughs>
จะมีคราบหินปูน อ่า ต่อไป ฟันข้างใน ฟันบน ข้างใน อ่า